เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Vampire Saga นะครับ เกมนี้หมีเคยเล่นแล้วก็เลยขออนุญาตบอกสำหรับตัวสายฟรีสายเติมนะครับเผื่อใครจะเล่นนะครับ อ่า เดี๋ยวอันดับแรกมาดูที่ภาษาไม่สามารถมีภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตใส่โค้ดก่อนโค้ดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตพูดจากประสบการณ์ที่หมีเคยเล่นหมีทำไกด์ตันไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาคที่ค่อนข้างสนุกอยู่นะครับสำหรับคนที่ชอบดาบพิฆาตอสูรเพราะว่าตอนนี้กำลังจะมีภาคลงอยู่นะ ตอนเอ่อสู้กับเสาหลักครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนสู้กับมูซันนะครับเผื่อใครเป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เลยเดี๋ยวจะบอกไกด์ให้นะครับ เดี๋ยวดูกระแสก่อนถ้าสมมติคนดูเยอะหรืออะไรเดี๋ยวทำใหม่ให้ก็ได้ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตัวมาบอกให้แล้วกัน ตอนนี้เผื่อใครจะเล่นนะครับ เอ่อถ้าเป็นตัวเติมก็ตัวข้างบนเลยครับ เนี่ยพวกมูซัน พวกโยโรอิจิทันจิโร่ร่างปีศาจนะครับ แล้วก็เอ่อเนซุโกะแล้วก็โคโคชิโบ พวกนี้คือตัว ที เอส หมดเลย แต่ว่ามันจะเป็นตัวสายเติมนะครับ บางตัวมีแจกตัวหนึ่งแต่ก็เล่นต่อไม่ได้ไงก็ต้องเติมครับ อ่าถ้าเกิดสมมุติเป็นตัวเทพของสายฟรีเป็นใครก็คือทันจิโร่ไฟนั่นเองนะครับ คามิคางูระนะครับ ร่างแบบใช้คามิคางูระร้อยเปอร์เซ็นต์ เคียวจูโร่ค่อนข้างปั้นยาก <laughs> ตอนหมีเล่นหมีก็ได้อยู่ตัวหนึ่งนะแล้วก็ไม่ได้อีกเลยหมีก็เลยไม่ได้ปั้นนะครับอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตดูเนี่ยนี่ทีมเก่าที่หมีเคยใช้คือทันจิโร่คามิคางูระอันนี้ปั้นเต็มได้เลย ฟันดูดเลือดฟันหมู่เนซึโกะร่างนักเรียนอันนี้เติมงานครั้งแรกหรือว่าจะเป็นในส่วนเปิด แล้วอิโนสุเกะเป็นแทงครับ แล้วก็ ตัวที่สี่คือเอ่อชิโนบุเป็นตัว heal ที่แจก แล้วก็ตัว damage ตัวที่ห้าต้องเลือกเอา ระหว่างเซนิสึหลับสนิทกับเข้าปานอัศนีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเข้าอัศนีร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องเติมนะ เอ้ยมันไม่ต้องเติมจริงๆมันมีกิจกรรมให้เล่นได้ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ต้องเติมอยู่ดีอะไม่งั้นมัน คือจะบอกว่าไอ้ตัวที่หมีใช้อยู่เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นมันคือเซนอิสึร่างแบบเข้ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมีว่าตัวนี้มันปั้นง่ายเก่งกว่า เพราะว่าตัวนี้มันตีไกลครับมันไม่เข้าไปคุกวงใน ถ้าเป็นเซนิสึร่างปานอัศนีเข้าไปร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะ warp ตีไปมา ข้อเสียก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆปั้นไม่ตันเนี่ยบางทีมันไป warp กลางวนมอน แล้วถ้าเกิดตัวดาวเดียวมันโดนมอนลุมแป๊บเดียวตายเลยครับ แต่ถ้าปั้นสุดเก่งกว่าตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายฟรีที่แบบไม่มีทุนทรัพย์จะเปิดจริงๆ ก็เอาตัวนี้ไปเลยก็ได้ครับ ร่างปลาอัศนีแบบยังไม่เข้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านี่เป็นการรีวิวเกมนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะรีก็แนะนำให้รีหาทันจิโร่คามิคางูระเลยครับ ตัวแบกหลังหักของสายฟรี เออมันจะมีกิจแจกอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวได้ บ้านดาวเต็มได้ ไอ้ที่มีใช้อยู่นี่คือทันจิโร่น้ำนะ อันนี้เพิ่งเข้ามาเล่น อันนี้เพิ่งเข้ามาเล่นครับ อันนี้เป็นการรีวิวเกมให้ดูว่าแนวเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าจะดูไกด์ก็ไปดูไกด์เก่าๆที่หมีทำได้ครับ ก็เล่นตันหมดแล้วอะทุกคอนเทนต์เลยนะครับ สายฟรีก็จะใช้ตัวอย่างที่หมีบอกอะหลักๆแค่นั้นอะสายเติมก็พวกไอ้นี่เลย เอ่อทันจิโร่ร่างปีศาจ คูโคชิโบอ่า โยโรอิจิ แล้วก็มูซัน พวกนี้ T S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  เลย เกมแจกเยอะนะ สายฟรีเล่นสบาย แต่ว่าสายฟรีจะไปเล่นตัวเติมไม่ได้ เพราะว่าหาตัวซ้ำไม่ได้ แค่นั้นนะครับ จบเรียบร้อย อ่าอันนี้ก็เป็นการแนะนำเกม Vampire Saga หรือว่าดาบพิฆาตอสูรเป็นเวอร์ชันที่ดีต้นๆของดาบพิฆาตอสูรนะครับ เผื่อใครอยากลองเล่นก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เลยหมีลงลิงก์ไว้เรียบร้อยนะครับ ก็เผื่อใครกำลังอินดาบพิฆาตอสูรหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถเล่นได้เลยครับ สนุกอยู่ประมาณนี้ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ